ท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบแปด นาทีสุดท้ายนะคะ ดิฉัน ดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ เราไปต่อที่ดาว ซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสบดีใช้ระยะโคจรราศีละหนึ่งปี สิบสอง ราศีก็ สิบสอง ปีตอนนี้ ดาวพฤหัสโคจรสถิตอยู่ที่ราศีธนู ซึ่งเป็นภพ ภพอรินะคะ จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
มาจากสองเจ้าเรือนนะคะ ก็คือเจ้าเรือนอรินะคะ และเจ้าเรือนสุภะนะคะ เราดูเจ้าเรือนแรกก่อนนะคะ สุภะมาอรินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุภะ ชื่อเสียงความดีงามความร่มเย็นความสำเร็จวิถีชีวิตคลองชีวิตนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านความเป็นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อตกอริเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ภายในบ้านอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากนะคะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยมาตรฐานเนี่ยเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่ามาตรฐานดีนะคะก็สามารถรักษาแก้ไขผ่านพ้นไปได้นะคะด้วยความพระพฤหัสเป็นเกษตรเนี่ยจะเจอหมอที่เก่งนะคะสามารถช่วยเหลือนะคะหรือรักษาแล้วก็ได้ผลดีค่ะอาจารย์นะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนะคะวิถีชีวิตคลองชีวิตของท่านนะคะในช่วงนี้อาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะคะอริเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคหนี้สินนะคะหรือความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นพิเศษในเรื่องการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็ให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะแต่ยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนอริมาอริเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกรกฎที่ผ่านมาพระพฤหัสเนี่ยเข้าพบอริเนี่ยมีหลายท่านค่ะอาจารย์เจ็บป่วยนะคะบางท่านเนี่ยไปเกี่ยวข้องกันในเรื่องเส้นเลือดหัวใจก็มีนะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะคะหรืออาจจะมีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้นนะคะเป็นแบบดาวพระพฤหัสก็อาจจะมีปัญหากับ คนที่มีหลักวิชาการนะคะหรืออาจจะเป็นผู้มีความรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นปัญหาในเรื่องความคิดเห็นนะคะนะคะและขณะนี้เนี่ยพระพฤหัสบดีเนี่ย โคจร ถอยหลังอยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บในช่วงในจุดที่ดีคืออาจจะชะลอตัว นะคะแต่เมื่อพระพฤหัสบดีเดินหน้านะคะในวันที่นะคะยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะคะในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บท่านต้องไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะอาจารย์แต่ว่าพระพฤหัสบดีจะอยู่ในภพอริไปถึงนะคะวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นอริจะเป็นนิด เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะแก้ไขปัญหามากหน่อยแต่ปลายปีจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้น อีกประมาณอีกประมาณสองเดือนอาจารย์อีกประมาณเดือนกว่าสองเดือนประมาณสองเดือนนะคะดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรยกย้ายเข้าราศี
ใช่ค่ะ
ราศีมังกรซึ่งเป็นภพปัตตนิตอนนั้นจะ
มังกร จะดีจะดีขึ้นแล้วก็มาตรฐานของอริเป็นนิจก็ให้ผลดีกับในเรื่องสุขภาพของท่านนะคะ
ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าท่านกำลังศึกษาอยู่นะคะท่านก็จะอาจจะเหนื่อยจะหนักนะคะสำหรับท่านที่ศึกษา
ใช่ค่ะ
วิชาชั้นสูงหรืออะไรก็ตามตอนนี้เหนื่อยหนักแล้วก็มีความรู้สึกบางครั้งก็จะ
ท้อหน่อย
ท้อแท้
ใช่ค่ะ
แต่ให้ท่านพยายามต่อไปนะคะ ท่านสำเร็จแน่นอนแต่
สำเร็จแน่นอนต้องเหนื่อยต้องต่อสู้แล้วก็อาจจะมีปัญหากับครูบาอาจารย์แต่ว่าให้ท่านรอมชอมและจะผ่านพ้นไปได้
เออนะคะก็ตามที่อาจารย์ดารวรรณบอกไว้นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีณขณะนี้คือห้าม ขัดแย้งหรือมีความไม่ลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะท่านต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ถือความกตัญญูเป็นที่ตั้งนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีสติเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะเราไปต่อดาวอีกองค์เลยอาจารย์น่าสนใจดาวนี้ดาวพระศุกร์ดีกว่าอาจารย์ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ก็น่าสนใจดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุภพที่สี่แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะภพที่หกโคจรมาสถิตที่ มาทับตนุตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนที่ดีทั้งสองเรือนเลยนะคะเราดูเจ้าเรือนพันธุมาทับลัคนามาตรฐานตรงนี้เนี่ยพระศุกร์อยู่ที่ราศีกรกฎมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุให้โชคกับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องวงศาคณาญาติคนใกล้ชิดห้างร้านบริษัทนะคะท่านที่เปิดร้านในช่วงนี้ถึงแม้บางท่านเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ช่วงนี้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีของคนลัคนากรกฎนะคะเปิดร้านนะคะขายของทำธุรกิจนะคะก็จะมีคนเข้ามาซื้อขายท่านได้โชคได้ลาภจากห้างร้านบริษัทจากเลขรถเลขบ้านแน่นอนนะคะยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือลาภผลลาภะรายได้ทับลัคนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยเป็นดาวพระศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ลาภเป็นการเงินการทองเป็นของกินด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะมีความโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้
เรื่องความรัก
ในเรื่องความรักความสวยความงามนะคะดีมากเป็นพิเศษนะคะกรกฎนะคะยินดีด้วย
พริ้ว พริ้วไหมคะ
พริ้วมากเลยนะคะถือว่ามีความสุขเพราะว่าดาวแห่งความสุขทับลัคนาคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ
ถึงวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
พระศุกร์นะคะจะอยู่ถึงวันที่ทับลัคนาของคนกรกฎถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสาม พระศุกร์ก็จะย้ายเข้าภพกดุมภะก็ยังให้ผลดี
ยิ่งดีอีกอาจารย์
กับชาวกรกฎนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องลาภผลนะคะในเรื่องการเงินการทองนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องเอ่อการเปิดร้านความสุขนะคะ
ความสุข ค่ะ
อยู่ในภพที่สองของลัคนายังดีอีกต่อเนื่องนะคะ
ยังมีต่อเนื่อง ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องแสดงความยินดีกับชาวกรกฎด้วยค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์เกี่ยวกับการเงินความรักความสวยความงามความสุนทรดีความสุขต่างๆนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎไปต่อดาวองค์อื่นเพื่อความรวบรัดตัดความอาจารย์ดาวไหนดีคะอาจารย์ที่อาจารย์ดูแล้วน่าสนใจ
ค่ะ ช่วงนี้ต้องเป็นดาวการเงินค่ะอาจารย์
เออดาวการเงินคือดาวพระ
อาทิตย์นะคะ
อาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์ตอนนี้เป็น
เป็นเกษตร
เออจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ดาวภพกระดุมพระ
นะคะ กดุมภะเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นในเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะได้เงินนะคะมีความเข้มแข็งมั่นคงขึ้นทางการเงินบางท่านเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการหาเงินหาทอง หรืออาชีพของท่านเนี่ยนำชื่อเสียงการเงินมาให้ท่านมีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะตรงนี้เป็นราศีธาตุไฟ แต่ว่าต่อสู้แล้วสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดีมากนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าที่ราศีกันนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะกอบโกยในเรื่องการเงินการทอง ในเรื่องชื่อเสียงลาภยศ
ค่ะ
ตอนนี้โดดเด่นเป็นพิเศษค่ะอาจารย์
ค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ตรงราศีสิงห์ราศีกันราศีตรงนี้ยังได้อยู่ในภพเรือนที่ดี
ใช่ค่ะ
นะคะก็ยังเป็นผลดีกับชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎไปต่ออีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวพระพุธค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวพระ ศุกร์เมื่อสักครู่ก็เป็นราชาโชคอุจจาวิราชราชโชคฉลุกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะดาวพระศุกร์ก็ให้คุณดาวพระอาทิตย์ก็ให้คุณดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตรอยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะเพราะฉะนั้นการเงินของท่านตอนนี้มั่นคงหนักแน่นแน่นอนนะคะเป็นของตนเองนะคะ
ใช่ค่ะแน่นอนใช่ค่ะ
เกษตรนั้นจะประเด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พามองได้เงินได้ลาภได้เงิน
ได้เงินแน่นอน
การเงินดี
ดีค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเสียงโชคเสียงลาภดีนะคะเนื่องจากดาวพระศุกร์มาจากภพลาภะมาทับลัคนาเกิดดีมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราไปต่อดาวพระพุธเลยค่ะอาจารย์ดาวพระพุธเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่
ค่ะ
ราศีราศีกันซึ่งเป็นภพสัชชะภพที่สามและก็เป็น เจ้าเรือน เจ้าเรือนวินาศภพที่สิบสองโคจรมาสถิตที่ราศีกันหรือภพสัชชะจะให้ผลยังไงคะอาจารย์
วินาศ ค่ะ ค่ะ เราดูภพเรือนที่ดีก่อน
ค่ะ
สหัชชะมาสหัชชะเป็นเกษตร และเป็นดาวพระพุธด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎจะมีการเจรจาติดต่อเข้าสังคมนะคะ แล้วให้ผลดีกับชาวลัคนากรกฎนะคะ พระพุธมีมาตรฐานเข้มแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ดีในเรื่องการติดต่อดีในเรื่องการสื่อสารดีในเรื่องการทำเอกสารต่างๆนะคะ การเข้าสังคมดีนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะ เนื่องจากยังมาจากเจ้าเรือนทุสถานภพก็คือเจ้าเรือนวินาศมาสหัชชะนะคะในจุดที่ดีอาจจะได้รับการติดต่อจากทางไกล หรือจากอะไรที่ลับๆนะคะติดต่อกันและได้ลาภได้ผลก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูด แล้วก็ในเรื่องความผิดใจในเรื่องความเสียหายกับเพื่อนฝูงกับคนใกล้ชิดกับสังคมด้วยนะคะ พระพุธเองเนี่ย เอ่อ เป็นพินทุบาทนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธพุธเป็นสามแก่ลัคนาแต่สำหรับวันอื่นนะคะก็มีผลเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ผลดีมากกว่าผลเสียแน่นอนนะคะเป็นพินทุบาทในเรื่องการติดต่อการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าสังคมในช่วงนี้ที่พระพุธเป็นเกษตรเนี่ยนะคะก็ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้สติ นะคะไตร่ตรองในเรื่องเอ่อการโพสต์โซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ระมัดระวังเป็นพิเศษเอกสารสัญญาต่างๆนะคะการเข้าสังคมเนื่องจากดาวพระพุธนะคะ สถิตอยู่ในภพที่สามเนี่ยภพสัชชะตรงนี้นะคะเป็นพินทุบาทคืออาทิตย์อังคารพุธนั้นสามลักษณ์นะคะเป็นสามแกลัคนาเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังดูแลเป็นพิเศษมีสติแล้วก็จะมีสตังนะคะถ้ามีสติมาปัญญาก็จะเกิดนะคะแล้วก็จะสติมาปัญญาเกิดสติตะเลิด
จะเกิดปัญหา
เพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้นะคะสติจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จการเงินการทองทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามต้องมีสตินะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระพุธนะคะเราไปต่อที่ดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวองค์นี้น่าสนใจมากคือดาวพระอังคารอาจารย์ดาวพระอังคารนี่เป็นเจ้าเรือนปุตตะภพที่ห้าและก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะภพที่สิบเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้ดาวพระอังคารเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพธรรมะจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ปุตตะนะคะไปกัมมะนะคะเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นปุตตะบุตรบริวารการลงทุนการริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยไปอยู่ที่ภพการงานเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกรกฎกำลังริเริ่มนะคะลงทุนคิดอะไรใหม่ๆหรือว่าบุตรหลานบริวารนำนำงานมาให้ท่านนะคะเป็นเกษตรมาตรฐานดีอาจจะเด็ดหน่อยๆเนื่องจากเป็นราศีธาตุไฟและเป็นดาวอังคารท่านต้องลงมือกระทำนะคะออกไปติดต่อในเรื่องการทำงานนะคะจะมีได้รับความสำเร็จนะคะพระอังคารเนี่ยนะคะยังเป็นอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือกัมมะกัมมะเป็นเกษตรช่วงนี้มีงานเข้ามาแต่ต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยเนื่องจากเป็นดาวพระอังคารต้องออกไปติดต่อต้องออกไปกระทำและพระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งช่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างฝีมือก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นวิศวะก็ได้หรือช่างซ่อมรถก็ได้ช่วงนี้ท่านที่ทำอาชีพนี้นะคะงานมากเป็นพิเศษบางท่านเนี่ยรับเหมาก่อสร้างนะคะก็มีงานเข้ามานะคะแต่ว่าพระอังคารเนี่ยจะมีปัญหาในปีนี้นะคะพระอังคารเนี่ยกำลังจะเริ่มถอยหลังในวันที่ สิบเก้า กันยานะคะนะคะจนถึงนะคะวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะคือถอยหลังเนี่ยในราศีเมษนะคะถึงนะคะวันที่
ค่ะ
เก้า ตุลา เก้า ตุลาเนี่ยถอยหลังข้ามราศีมาที่ราศีมีนแต่ภพเรือนไม่เสียนะคะเอ่อภพเรือนก็ไปอยู่ภพสุภะนะคะถอยหลังจนไปถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้า พฤศจิกายนแล้วมนต่อถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของคนลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีปัญหาล่าช้ารอคอย
ค่ะ ค่ะ
หรือบุตรบริวารของท่านอาจจะทำปัญหาให้ในช่วงนี้ช่วงที่ดาวโคจรถอยหลังแต่อยู่ในภพเรือนที่ไม่เสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องคอยระมัดระวังไม่ประมาท
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้พระอังคารไม่ได้อยู่องค์เดียวด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ พระอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระมฤตยู พระมฤตยูนี่เป็นเจ้าเรือนมรณะภพที่แปดโคจรมาสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพกรรมภพที่สิบจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะพระมฤตยูเป็นดาวไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉับพลันฉับไวเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่พระมฤตยูเนี่ยเข้ามาในภพกรรมะของชาวลัคนาราศีกรกฎมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานบางท่านเคยทำงานประจำอยู่ที่เดิมก็มีการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนบางท่านเนี่ยอาจจะทำงานเป็นจ็อบๆนะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรมหรือนำนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่นะคะในเรื่องการงานของท่านบางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องสายงานนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะผันตัวมาทำเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ก็ได้นะคะเป็นผลดีกับชาวลัคนากรกฎนะคะซึ่งพระมฤตยูเนี่ยจะให้ผลดีกับท่านเนี่ยไปจนถึงวันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ท่านที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถ้าจะให้ถูกดวงชะตา
ค่ะ ท่านต้องเปลี่ยน
ท่านต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องการงาน
ก่อนที่ดวงชะตาจะเปลี่ยน ท่านต้องเปลี่ยนตนเอง
ท่านต้องเปลี่ยนก่อนนะคะท่านต้องมีการริเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคสมัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้แปลกออกไปจากเดิมจะดีค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ต้องนำนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆมาใช้
ใช่ค่ะ
กับตัวท่านเอง
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เรียกว่าจะทอนดวง จะถูกดวง
ใช่ค่ะ
นะคะจะถูกโฉลก เพราะฉะนั้นแนะนำนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
คอมพิวเตอร์ หรือว่าอะไรนะคะอาจารย์ เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนให้ทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามาจากเรือนมรณะนะคะ
ใช่ค่ะ
มรณะมาคัมมะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการทำงานของท่าน เมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่า หรือไม่ท่านก็ทำเกี่ยวกับโหราศาสตร์
ใช่ค่ะ
ก็จะถูก
ถูกดวง
ถูก ถูกดวง ถูกโฉลกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือดาวพระมฤตยูเป็นดาวภูตผีปีศาจ เป็นดาวอากาศธาตุ
ค่ะ
เป็นดาววิญญาณ เป็นดาวเทพารักษ์นางไม้นะคะ เรียกทางภาษาอังกฤษเรียกอีกชื่อว่าดาวยูเรนัสนะคะ ใช้ระยะเวลาโคจรราศีละ เจ็ด ปี สิบสอง ราศีก็ แปดสิบสี่ ปี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ใช้ระยะเวลานาน
ใช่ค่ะอาจารย์
นะคะ นานมาก แล้วก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดาวพระมฤตยูอยู่ภพกัมมะ เพราะฉะนั้นการงานของท่านจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ ไม่คาดฝัน
เออ
และขณะนี้พระมฤตยูเนี่ยก็ยังโคจรพักถอยหลังด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานของท่านในขณะที่กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการชะลอตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะจนถึงนะคะวันที่ สิบสอง มกราคม หกสี่
ค่ะ
มฤตยูถึงจะเดินหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะกำลังวิตกกังวลในเรื่อง
ค่ะ
การปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอาจจะยังล่าช้าอยู่ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตอนนี้นะคะ สำหรับท่านที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์
ค่ะ
ดาราศาสตร์ หรือว่า เอ่อ ศาสตร์อะไรต่างๆ ที่ตรงเนี้ย ศาสตร์ก็เรียกว่า เอ่อ
ศาสตร์ที่ลี้ลับ
เอ่อ ศาสตร์ลี้ลับเนี่ย จะถูกโฉลกและถูกดวงกับท่านชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎมากๆค่ะ
จะถูกโฉลก คือช่วงนี้รับผลการเงินดีแต่การงานมีปัญหาหน่อย
ค่ะ อ่า ต้องทำงานที่เกี่ยวกับอะไรที่แปลกๆก็จะดีนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาหมดค่ะ
เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ อ่า อาจารย์ดาราวรรณงามศรีโรจนกุล ดิฉัน ดร.วรรธิดาสงขาวก็ขอ เอ่อ กราบขอบคุณนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่ได้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ในชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ งานดีๆ โชคลาภดีๆ ความสำเร็จดีๆ สิ่งดีๆต่างๆ ขอให้จงเกิดขึ้นแก่ทุกๆท่านที่ติดตามรายการนี้นะคะ อ่า วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขเยอะๆนะคะอาจารย์เงินมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ
ใช่ค่ะ
พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้พวกเราทั้งสองนะคะ ขอกราบขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีค่ะ